นี่คุณผู้ชมให้ดูภาพจากวงจรปิดเนี่ยเราจะเห็นว่านี่ฮะ
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหรอ
เป็น เป็นอ่าเป็นหญิงค่อนข้างจะมีอายุและ
อ๋อ ฮะผู้หญิง
อ่าอ่าเป็นผู้หญิง
เหมือนผู้สูงอายุนิดนึง
อ่าค่อนข้างจะมีอายุอ่าผมใช้คำนี้ดีกว่าค่อนข้างจะมีอายุใช่นี่
ค่ะค่ะ อ๋อแล้วก็ค่อยๆมา แล้วค่อยๆเลือกด้วยเหรอคะ
นี่
โอ้หยิบไปแล้วนั่นเหรอ
เหมือนมาช้อปปิ้งต้นไม้คุณหน่อยแน่
เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้ติดป้ายขายหรือเปล่า
เขาไม่ได้ติดไงนี่มันเป็นตอนกลางค่ำกลางคืนด้วย
เอ้า แล้วคุณมาหยิบแบบนี้ได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิครับนี่อ่ะได้ต้นแรกปั๊บขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกำลังจะเดินออกไปแต่ปรากฏว่าไปจอดต่อครับเพื่อที่จะไปหยิบต้นไม้มาเพิ่มเติมอีกสองต้นครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอเรียกว่าอะไรดีล่ะคุณคุณพี่กลับมาก่อนค่ะ
กลับมาก่อนจ้ะพี่จ๋า
ยังไม่ได้จ่ายเงินเลยเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ขายด้วย
โอ้โห ไม่ได้ขายครับนี่ฮะ
หยิบไปหน้าตาเฉยแบบนี้
หยิบไปหน้าตาเฉยแล้วก็
โอ้
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอย่างที่เราเห็นในคลิปผู้หญิงคนนี้นะฮะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินลงไปหยิบกระถางต้นไม้มาใส่ที่ตะกร้าหน้ารถ
โอ้ โอ
ได้หนึ่งต้นเหมือนจะยังไม่พอค่อยๆเข็นรถมอเตอร์ไซค์ไปที่ด้านหน้าอีกสักประมาณยี่สิบเมตรแล้วก็ไปเลือกหยิบต้นไม้อีกสองกระถางนะครับ
้ โอ้โห
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างสบายใจเฉิบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนประมาณตีสองครึ่งที่ผ่านมาคุณหน่อยแน่
โอ้นี่นอนดึกด้วยนะคะมาตอนกลางคืนเนี่ยอาศัยจังหวะที่คนเขากำลังปิดบ้านไม่ค่อยมีใครอยู่ตรงถนนเท่าไหร่
อ่า มา ครับ
โอ้โหแต่หยิบไปเลยสามกระถาง
สามกระถางเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณพี่ท่านนี้เนี่ยอยู่บ้านในละแวกนี้แล้วก็เล็งเห็นแล้วว่าต้นไม้ของหน้าบ้านหลังนี้มันสวยถูกอกถูกใจดิฉันจริงๆ
เออ ทำแบบ
ฉันก็เลยอยากจะได้แต่ว่าเอ๊ะจะให้ไปขอซื้อไม่รู้จะขายหรือเปล่าก็เลยไปขอหยิบยืมมาโดยที่ไม่ได้บอกได้กล่าวพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือขโมยนะฮะ
โหทำแบบนี้ไม่ได้นะคะของใครใครก็รักบางคนนี่เขารักต้นไม้เหมือนลูกเลยนะ
ใช่ เออ
ทีนี้เจ้าของบ้านค่ะพอเห็นว่าต้นไม้ตัวเองหายไปก็เลยไล่เลยดูว่ามีกล้องวงจรปิดแล้วก็ได้กล้องนี้มานะคะ
ครับ
มุมนี้เอาไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของหล่มสักบ้านเราระบุข้อความสุดเจ็บเลยนะบอกแบบนี้ค่ะว่ารอดำเนินการอยู่จ้าลักทรัพย์อาญานะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่เบอร์โทรลงมาด้วยบอกว่าเผื่อกลับใจแม่ใครพี่น้องใครโอ้นะไม่ได้พูดแค่คนเดียวนะถามเลยนะแม่ใครพี่น้องใครนี่รู้หรือเปล่าว่าจริงๆอาจจะเป็นญาติของใครแถวนั้นไหม
อ่า นั่น ใช่ เห็นภาพวงจรปิดอาจจะคลับคล้ายคลับคลาว่าเค้ยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนหรือไม่อ่า
โอ พฤติกรรมแบบนี้น่าอายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอายุเยอะแล้วด้วยเนี่ยเหมือนก็อยู่แบบมานานแล้วถ้าเกิดเป็นที่รู้จักกันใช่ไหม
ครับ อ๋อ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะคะมีบางคนก็บอกแบบนี้ว่าเคยโดนขโมยต้นไม้เหมือนกันมีแต่ต้นแพงๆค่ะไปแจ้งความแต่ว่ายังตามจับไม่ได้เลยจอดรถเลือกเอาเลยยังก็มาซื้อต้นไม้เลยเนาะอ่าไม่เกรงกลัวเลยเอออยากมีต้นไม้สวยๆแต่ทำไมไม่ลงทุนล่ะคะ
อ่าเห็นไหม อ่ะ พอเป็นข่าวเป็นคราวแบบนี้เป็นที่พูดถึงขนาดนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของต้นไม้นะครับคือคุณพี่ปรียาพรอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็เป็นคนที่ฟูมฟักต้นไม้สวยๆที่หน้าบ้านต้นนี้เนี่ยคุณพี่เขาบอกแบบนี้ครับว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยพี่เขาดูแลเป็นอย่างดีนะ
อ่า
ดูแลด้วยความรักและที่สำคัญเนี่ยบ้านของพี่เขาเนี่ยอยู่ติดกับถนนคนเดินไทหล่มถือเป็นถนนคนเดินที่น่าเที่ยวติดหนึ่งในสิบของไทยด้วยนะ
อ้าว นี่จะมองไปเนี่ยบ้านพี่เขาก็ต้นไม้สวยจริงๆนะแล้วเป็นลักษณะแบบต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับ
อ่าแล้ว
street art อ่ะคนก็อาจจะแบบเออเป็นนักท่องเที่ยวอยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยดูเป็นจุดเหมือนเป็นจุดเช็คอินให้มาถ่ายภาพสวยๆงามๆด้วยเห็นไหมทำเป็นโค้งเนี่ยเหมือนเป็นซุ้มดอกไม้ต้นไม้ด้วยเนี่ยนะฮะ
อ่าแล้วก็เป็นเหมือนสวนแนวตั้งอะที่เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันถ้าพื้นที่หน้าบ้านไม่ได้มีเยอะมากก็เอาไปแขวนไว้เออเนี่ยชี้ให้ดูหายไปสามกระถางใช่ไหมคะ
ใช่ นี่ นี่ ใช่คุณพี่ปรียาพรเนี่ยมาบอกว่าคือปกติเนี่ยคือตัวเองจะดูแลต้นไม้เป็นอย่างดีแล้วก็ทุกเช้า
ค่ะ
จะมารดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยพรวนดินซึ่งก็จำได้แหละคือคนปลูกต้นไม้คนดูแลเนี่ยมันจะต้องรู้ว่าต้นไม้ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างมีกี่ต้นบ้างแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มารดน้ำต้นไม้ปรากฏเอ้าต้นไม้ของฉันหายไปก็เลยไปดูภาพจากวงจรปิดก็พบว่ามีผู้หญิงค่อนข้างจะมีอายุเนี่ยมาก่อเหตุแบบว่าต่อหน้าต่อตากล้องวงจรปิดแบบนี้ก็เลยอยากจะวิงวอนฝากผ่านสื่อมวลชนนะครับผ่านทางคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ของเราบอกว่าคุณพี่คุณพี่ที่ขโมยไปเนี่ยจะให้โอกาสนะถ้าภายในวันนี้พี่ไม่เอามาคืนอีกจะเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายลักทรัพย์อาญานะจ๊ะไปฟังเสียงคุณพี่ปริยาพรกันหน่อยฮะ
อ่า ค่ะ
ก็ออกมาปกติตื่นมาปุ๊บเราต้องมาดูเลยแล้วก็เอ๊ะต้นไม้เราหายไปหนึ่งต้นก็ แบบเราดูแลมาประคบประหงมมานะคะ
ครับ
แล้วก็เลยโทรไปหา หัวหน้าชุมชนเขาก็เลยประสานงานกับเทศบาลให้เราไปดูกล้องเขาได้กล้องมาเราก็ได้คลิปมา แล้วเราก็มาดูก็เลยว่าเอ๊ะคุณไม่ได้ไปขโมยไปแค่ต้นเดียวคุณขโมยไปถึงสามต้นเลยซึ่งการดูแลของเรามันก็เนาะกว่าจะได้ขนาดนี้ค่ะจริงๆคุณก็ไม่น่ามาขโมยค่ะอยากสวยความจริงก็น่าจะปลูกเองดูแลเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือดูพี่ปริยาพรเขาก็ดูใจดีนะคือถ้ามาขอมาพูดกันดีๆผมว่าแกก็น่าจะน่าจะให้แจกอะไรอย่างเงี้ยกันได้แหมพอมาขโมยแบบนี้มันอาญานะจ๊ะพี่จ๋า